สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายในส่วนของขานะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหานะคะ ขาใหญ่ขาไม่กระชับก็ทำตามด่วนๆๆเลยนะจ๊ะอ่ะมาเริ่มท่าแรกกันเลยดีกว่า นะคะท่าที่หนึ่งของเรานะคะ นอนคว่ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ นะคะเราจะทำด้วยกันทั้งหมดนะคะ ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะคะ อ่า ใครไหวไป สิบห้า ครั้งนะคะ ทุกคนค่ะ มาขึ้นหายใจเข้าและลงหายใจออกนะคะ ขึ้นหายใจเข้าและลงหายใจออกนะคะทำแบบนี้ วนไปค่ะ นอนคว่ำนะคะ ใครที่มีปัญหาหัวเข่าก็สามารถทำตามได้นะคะท่านี้ ตอนขึ้นนะคะ ยกข้องอนะคะ บริเวณหัวเข่าขึ้นมานะคะ หายใจเข้า จังหวะลงหายใจออกนะคะ ทำวนไปค่ะ วันนี้มีไม่กี่ท่านะคะ แต่ทุกคนค่ะ ท่าทั้งหมดนี้นะคะ เหมาะมากๆนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีอุปกรณ์ ผู้ที่เริ่มต้นนะคะ ออกกำลังกาย หรือว่าคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะทำตามเลยนะคะทำตามเลยจีหยุดก็หยุดทำก็คือจีเล่นก็คือเล่นตามนะคะ ท่าที่สองถ้าพร้อมแล้วนะคะ ทุกคนมาเริ่มกันเลยนะคะท่าที่สองไม่ยากค่ะ อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาหัวเข่าเช่นกัน ถ้าเมื่อสักครู่นะคะ โดนบริเวณส่วนของต้นขาด้านหลังนะคะ ท่านี้นะคะ นอนลงไปเลย แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอามือวางด้านข้างนะคะ เพื่อให้เรา balance นะคะได้ แล้วก็ยกก้นขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาขานะคะ สังเกตดูนะคะ เอาขานะคะวางไว้นะคะ ประมาณช่วงตัวนะคะ แล้วก็เอาเข่าแยกกันนิดนึง ขึ้นหายใจเข้านะคะ ลงหายใจออกค่ะ ทำด้วยกันทั้งหมด สิบถึงสิบห้า ครั้งค่ะ นะคะ ขึ้นหายใจเข้านะคะ พยายามให้สะโพกกับขาเป็นระนาบเดียวกันนะคะ ขึ้นหายใจเข้าและลงหายใจออกนะคะ ทำไปเลยค่ะ สิบห้า ครั้งยิ่งดีนะคะ ยิ่งทำมากยิ่งดียิ่งมากยิ่งโดนนะคะ ทุกคนค่ะ ใกล้แล้วนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะทำตามวิดีโอนี้ หนึ่งถึงสอง รอบต่อวันนะคะ แล้วก็ทำทุกวันนะคะ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะทุกคน ถ้าเราคุมอาหาร ทำต่อเนื่องสม่ำเสมอ รับรองได้ว่าเห็นผลแน่นอนนะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะ ท่าที่สองผ่านไปอย่าลืมนะคะทุกคนทำประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะคะอ่าท่าเมื่อสักครู่นะคะโดนเต็มๆก้นและต้นขาด้านหลัง มาค่ะทุกคนท่านี้นะคะ ยืนแบบนี้นะคะปลายเท้าเปิดสองข้างนะคะ ปลายเท้าเปิดสองข้างแบบนี้กางเยอะๆเลยค่ะกางเยอะๆให้มันมากกว่าช่วงตัวของเรา ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะลงหายใจเข้าสควอตนะคะให้น้ำหนักลงไปที่ก้นค่ะทำด้วยกันทั้งหมด สิบสอง ครั้งนะคะลงหายใจเข้านะคะแล้วก็ขึ้นหายใจ ออกทำช้าๆค่ะทุกคนค่ะทำช้าๆทำ หนึ่งถึงสอง รอบนะคะวิดีโอนี้เล่นจบครั้งที่หนึ่งนะคะขอเพลงสักหนึ่งรอบครั้งที่สอง และคุมอาหารนะคะงดของทอดหวานมันเค็มทั้งหลายแหละลองทุกคนค่ะลองสักสองอาทิตย์นะคะมันจะเริ่มเห็นผลชัดเจนนะคะ ลงหายใจเข้านะคะ ขึ้นหายใจออกน้ำหนักลงไปที่ก้นนะคะ พยายามพยายามนิดนึงนะคะ อย่าให้เข่าเลยปลายเท้านะคะ นั่นแหละค่ะ ลงนะคะ หายใจเข้าขึ้นหายใจออก โอเค ค่อยๆทำนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ท่านี้แนะนำนิดนึงนะ อย่าทำเร็ว อย่าทำเร็ว ทำช้าๆอ่ะสังเกตดูจีทำช้าเห็นไหม เพราะอะไร เพราะว่าการที่เราทำช้ามันทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันหน่วงหน่วงน้ำหนัก หน่วงเวลาลงไปมากกว่าการที่เราอ่ะยืนนะคะ ลงแบบขึ้นลงขึ้นลงเร็วๆอย่างเงี้ย มันจะไม่เกร็งกล้ามเนื้อขามันจะไม่ทันได้เกร็งนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ช่องเราด้วยนะคะ อันนี้เราจะรวมวิดีโอที่จัดว่าเด็ดรวมท่าที่จัดว่าโดนมาให้ทุกคนเล่นนะคะ วันนี้คือเป็นท่าเด็ดเล่นขากระชับนะคะอ่ะมาค่ะเซตที่สองนะคะ ลงหายใจเข้าช้าๆ แล้วก็ขึ้นหายใจออก ทุกคนค่ะโฟกัสนิดนึงนะคะ มันก็จะโดนบริเวณช่วงต้นขาด้านข้างกับก้นนะคะ ใครที่มีปัญหาก้นไม่สวยขาไม่กระชับนะคะ วิดีโอนี้มันตอบโจทย์มากๆ ทุกคนค่ะ ลงนะคะ ทุกคนจะรู้สึกเอาจริงๆนะ ทุกคนจะรู้สึกตึงๆที่บริเวณต้นขาข้างในด้วยตรงที่แบบเวลาเราเดินแล้วมันชอบเบียดเอียดเอียดเอียดนะคะ ตรงนั้นเลยนะ ลงหายใจเข้านะคะ ขึ้นหายใจออก ทุกคนค่ะ ช่วงที่ผ่านมาลงวิดีโอบ้างไม่ลงบ้างต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าจีเป็นโควิดเพิ่งหายมานะคะ ทุกคนขอทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ มันติดไม่ง่ายหรอก แต่เราอ่ะบางทีเราประมาทไปเองนะคะ <laughs> โอเคมาเซตนะคะท่าที่สี่นะคะโอ้จีก็คือจริงๆแล้วมันไม่ติดง่ายหรอกนะคะ ใส่หน้ากากเว้นระยะก็ช่วยได้นะคะ ไปติดจากเพื่อนมาทานข้าววงเดียวกันนะ โอเค มาค่ะท่าต่อมานะคะ สควอตลงไปแล้วก็เตะด้านข้างแบบนี้ อารมณ์เหมือนการวางขาคล้ายๆท่าเมื่อสักครู่ค่ะ เราก็จะเหมือนสควอตแล้วก็เหมือนทำขาแบบ เราจะกางขาห่างเยอะๆเลยนะคะ ให้เลยช่วงตัวของเรา ลงหายใจเข้านะคะทำด้วยกันทั้งหมด สิบสอง ครั้งค่ะ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก แล้วก็เตะไปด้านข้าง เตะแรงๆนะคะ เตะสูงๆ นึกถึงคนที่เราไม่ชอบนะคะ เตะไปเลยค่ะนะคะ ท่านี้นะคะจะโดนบริเวณต้นขาด้านข้างก้นแล้วก็ต้นขาด้านในด้วยนะคะอ่ะเสร็จไปแล้วนะคะ ฝั่งซ้ายเดี๋ยวเราจะไปทำฝั่งขวาต่อ หายใจเข้าและออก เข้าและออกนะคะ แต่ว่าอย่าพักเกิน สามสิบ วินาที เพราะอะไรกล้ามเนื้อเรามันจะไม่ทำงานต่อเนื่อง มันจะไม่เบิร์นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องพักไม่เกิน สามสิบ วินาทีค่ะ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกและเตะปั้งขึ้นไปนะคะ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกเตะนะคะ ลงและเตะปั้งไปด้านข้างค่ะ ทุกคนค่ะ เตะด้วยพลังนะคะ จังหวะที่เราเตะเนี่ยนะคะ มันจะโดนนะคะ บริเวณต้นขาด้านข้างนะคะ มันจะรู้สึกแบบร้อนๆนะคะ ทุกคนค่ะ ลองดูนะคะ เราจะรู้สึกกระชับบริเวณส่วนของก้นและก็ต้นขาสุดๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำแบบต่อเนื่อง ทุกคนค่ะพบกันได้ทุกวันพุธศุกร์อาทิตย์เวลาสี่โมงตรงนะคะจะพยายามมาให้มันมาให้ครบนะคะมาตามสัญญาให้ได้นะคะทุกคนค่ะ มาค่ะท่าที่หกพร้อมไหมคะ ท่านี้นะคะนอกจากจะได้ขาแล้วยังแอบได้น่องด้วยแหละ นะคะใครที่น่องไม่กระชับน่องเหลวๆเป๋วๆนะคะทำตามได้เลยนะ โอเคยืนขึ้นค่ะแล้วก็เขย่งแบบนี้ ทำวนไปนะคะทำวนไป ตอนขึ้นหายใจเข้าจังหวะลงหายใจออกสังเกตดูนิดหนึ่งนะคะทำทั้งหมดสิบสองครั้ง จังหวะลงนะคะเท้าจะไม่แตะที่พื้นนะคะคือเหมือนอารมณ์แบบจะค้างไว้นิดนึงอ่ะเหมือนจะแตะแต่ก็ไม่แตะ นะคะ ขึ้นให้สุดนะคะจังหวะเขย่งเขย่งสุดจังหวะลงก็คือลงสักครึ่งครึ่งนะคะลงครึ่งครึ่ง พอนะคะ อีกนิดเดียวค่ะอีกนิดเดียวค่ะทุกคนค่ะใกล้ครบแล้วนะคะ อีกนิดนึง ทำวนไปค่ะ เขย่งต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะจะรู้สึกตึงน่องตึงน่องแล้วก็ตึงบริเวณขานะคะต้นขาด้านหน้านะคะ อ่ะทุกคนลองดูนะคะลองเล่นแล้วก็เช็ค feeling ว่าโดนแบบที่จีบอกหรือไม่นะคะถ้าโดนนั่นหมายความว่าถูกต้องนะคะโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะอยากทุกคนทำตามนะคะ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะต่อวันทำเวลาไหนก็ได้นะคะแล้วก็ช่วงที่สะดวก ทุกคนค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะคุมอาหารงดของทอดหวานมันเค็มให้ได้มากที่สุดนะคะถ้าเกิดว่าเราทำได้เนี่ยสุดยอดนะคะโอเคไปแล้ว